หมานบอเอาเพลงอะไรต่อไปลูก
จ้าฝันของอ้ายมีไผเป็นนางเอก
เดี๋ยวข่อยแจกสมสักวันบัดที่นี่
จ้า
เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีมีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสม
ควบคู่กันมา
สารสกัดจาก
ครับผม
โสม
โสม
นะจ๊ะวันนี้นะครับพี่น้องเขาที่มาหอดมาถึงแล้ว ไปที่ไหนไปด้วยกันไปทุกที่แจกฟรีสุสุมอง กับเครื่องดื่มโสมโอทีเปิดไฟ
เปิดไฟ
ขออายุ
เปิดไฟ
18 ปีขึ้นไป
จ้ะ
เดินไปที่
โสมจ้า
บูธงานศพของเรานะครับ แจกฟรีคนละหนึ่งขวดเด้
เอาลุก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 
อย่างไปสักก้อนลุกสักก้อนลุกเข้าสู่คน
ด้านหลังครับด้านหลังเข้าแถว
ถือเก้าอี้ไปนับก็ได้ประทัดได้หลายเราได้ถือไปนับก็ได้ครับ
จ้ะ ครับกรุณาเข้าแถวให้เป็นสาวน้อยด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยอู้สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ก็วางสั้น
ฮะ
ก็วางสั้น
สุดยอด
เอาว่าระเบียบว่าได้เลย
สุดยอดเลย เออ
ว่าระเบียบว่าได้
เสื้อสาวน้อยยังอยู่นะครับ
โอ้ยังอยู่
ยังอยู่
เสื้อสาวน้อยยังอยู่
เสียสาวน้อยยัง
เอามาดีมาดี
เอามึงมาดีเลยเนี่ยมึงมาเป็นเนี่ยสาวน้อย มันเบาดีมัน
เหลือหลายโตด้วยนะครับ
เหลือหลายโตพะนะ
เหลือแต่ 2XL เนาะ
โอ้ 2XL
เหลือกับ S นะครับ
2XL
ใครสนใจนะครับผมอยากได้นะครับก็เหลืออยู่นะครับเหลือไม่เยอะ
เอ้ยมึงน่าจะว่าเหลือไม่หลาย
เอาเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาครับพี่น้องครับนะครับ
เดินไปรับเครื่องดื่มโสมโอทีอ่ะ
ทีมงาน
ไปอุ้งอิงเราไปกันต่อเลยไปอาจารย์เฮ้า
ไปใส่ บอกกล้าคือตอนแล้วก็ไอ้เพราะไอ้อยู่ห่างๆไม่มีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเถิงคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาปานนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอกระเทินถ้าแฟนพอเงินอาจจะเกิน2 3 4 5ต่างกับทางน้องนี่นะปิดใจหาก็มีแต่เทินได้แค่จะบอนจะบอนจะบอนหำฮอนเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอิญได้แค่คน คุย สุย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 ละนางสุยสุยสุยจนฮอดบ่ถึงได้เป็นแค่อะไรเอาย้ำใดจะส่ง I love you บ่มีไผอยู่จะหัวมีเฮาเป็นพยาบ่หวังให้เจ้ากลับมาหัวอยู่ละว่าน้องหาไม่หน่อยเป็นสุขไปซะละน้อน้องเฮาถ้าบ่เศร้าคำนี้ ถ้าถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นาง สาวในตะกร้าหัวใจอายหลายคักน้อ ให้คือนางเอกทันแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่กับทรงบ่คือละก็บ่กันแน่นอเพื่อเหตุใด พัง โซให้กันโซโซนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันน้องเขาไกลสู่คู่ควรในสู่ก็แน่อยากหูและบุญอยู่บ่ถึง น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายของไผสำหรับน้องอายคือคนเดียวตั้งแต่หากับพ่อก็บอกคือตอนผู้ใดมาเกี่ยวยกไปให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบ่เป็น คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังถ้าน้องยังบ่แม่นดอกเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนเบาเป็นแฟนเป็นแฟนเป็นแฟนเบาเป็นแฟนและอายเบาเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมและอายสิไล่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 เอาไว้ก็ให้มาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอกนางสองเอ
เออเอาตอนนี้ อีกหนึ่งเพลง
อีกหนึ่งเพลงสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ในขณะนี้ครับสามารถเข้ากลุ่มได้เลย
อีกหนึ่งเพลง ใช่
ครับผมรายวันก็วันละ119
อ๋อ
บาทเนาะ
อ่า
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้
อ่ะเอาจังหวะเติ้นเติ้นเอกองอิงหนึ่งเพลงลูกมา
ครับผม ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ซาซาบ่ได้บ่พ่อ
เอาแล้วแต่หนูเอามาไปมา
ทั้งอยู่ที่บ้าน
ทั้ง
เอาแต่มือคีย์บอร์ดก็ได้ค่ะ
เอาแต่คีย์บอร์ดก็ได้โอ้
เงาะเอากล่องไม้ลงข้างล่างลูก พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเฝ้าเข้ามาได้นะครับตอนนี้เราจะเริ่มปล่อยแล้วนะครับหลังจากจบเพลงนี้ของอุ๋งอิง
ครับ
จบเพลงนี้
นะครับศิลปินจะขึ้นสู่บนเวทีแล้ว
โอ้โห
อีกมิติใหม่อีกมิติหนึ่งนะครับอีกไม่กี่เดือนที่ข้างหน้านะครับเราจะเปิดอีกหนึ่งวง
ครับผม ไม่กี่เดือนแล้ว ใช่ โอ้
สาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับศิลปินที่ขึ้นต่อจากนี้ไป
ครับผม
จะเป็นศิลปินที่จะสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ
ครับ
ห้น้าตาสิเป็นไปยังไงหน่วยการอายุประมาณใดเดี๋ยวสิเกิดพบปะกับพี่กับน้องเพราะนั้นพี่น้องเขาอยู่ภาคนอกเฝ้าเขามานะครับมาดู
แมน ครับ แมน มาสัมผัสกับศิลปินรุ่นใหม่ๆ
ใช่ ซึ่งทำไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนกับบอสโจ
ครับ
กับเฮียหน่อยเพื่อนเนาะนะครับอ่ะอาจารย์ยุ่มมาเพลงอย่างลูก
เอาคือเก่าเด้อค่ะ
อย่างคือเก่า
เอาคือเก่าด้วยค่ะ
เดี๋ยวลาลองก่อนก็ได้
เนี่ย
<laughs> อาจารย์จังนำ
<laughs> โอเค
ไอดินกลิ่นฟางยังหอมจางๆในหัวใจ ป่านนี้จะเป็นเช่นไร หัวใจยังคิดถึงบ้าน มาอยู่เมืองกรุง ไม่มุ่งติดตามความฝัน ถึงแม้จะนานนานนาน ก็ยังตั้งใจไม่ท้อ จากคนมากมายหาความจริงใจไม่ค่อย มี ไม่รู้ใครมีไม่ดี ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อ เมืองศรีวิไล ทำไมอยู่ยากจังหนอ ความฝันที่ฉันเฝ้ารอ เมื่อไร จะเป็นดังหวัง มาอยู่เมืองฟ้า แต่ฟ้าไม่ใช่ของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดาวเท่านั้น อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนและสู้ลำพัง หากฝันยังไม่ถึงฝั่งเส้นทางกลับบ้านก็เหมือนยิ่งไกล ตึกสูงร้อยพันขวางกันได้เพียงสายตา แต่รักและความห่วงหา ยังคงส่งถึงกันได้ สวดมนต์ทุกวัน ให้คนทางบ้านปลอดภัย หากแม้โชคดีเมื่อไร คงได้เจอกันอีกครั้ง มาอยู่เมืองฟ้า แต่ฟ้ามีใจของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดาวระงาม อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนแม้สู้ลำพัง หากฝันยังไม่ถึงฝั่ง เส้นทางกลับบ้านก็เหมือนยิ่งไกล ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่สื่อสาร หากับคนสู้ชีวิตนะครับที่ ออกจากบ้าน
ครับ
มา หาการหางานหาเงินหาทอง
ฟังเพลงนี้แล้วคนที่ออกมาเฮ็ดงานอยู่พัทยาอาจจะคิดถึงบ้านเนาะนะครับศิลปินเองก็เป็นสื่อกลางนะครับถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้พี่น้อง
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะฝากไว้นะครับอีกวันที่
ครับ
29 มิถุนายนนะครับเป็นวันปิดฤดูกาล
29 มิถุนา ครับ
นะครับเวที2เวทีตั้งคู่กัน
โอ้โห
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ป๊าด
รถแห่อีก2คัน
พูดอ่ะ
เมื่อนั้นแจกไข่อีก 100,000 ฟอง
อ้าวไปเด้อพี่น้องเอ้ย
พอนั้นพี่น้องเข้าไปเด้อนะครับเจอกันวันที่
นะครับ
29 มิถุนา
29มิถุนา
30 เลิกแล้วก็ต้องฝ่าเมื่อจ้างคณะกองเง่าอีกแห่ผาป่าอีก
เอาอีก
นะครับไปที่วัดนะครับของทางบ้านแพง
ครับผม
มีแต่ได้บุญได้กุศลได้ทั้งความมวลความซื่นและหนึ่งในนั้นตอนนี้นะครับเรายังเปิดรับสมัครศิลปิน
ครับ
บอสิเป็นตลก หมอลำนักดนตรี
แดนเซอร์
คอนบอยแดนเซอร์
ครับ
ร้องเล่นเต้นรำได้ไปเปิดรับสมัครแล้วตอนนี้นะครับและศิลปินตอนนี้ที่จะเข้าสังกัดสาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้พร้อมแล้วขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับคลื่นลูกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อย
ครับผม